สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันนี้ก็ฝนตกไม่ได้ไปขายของครับ วันนี้ก็จะมาหลังจากทานกาแฟเสร็จ ต้มน้ำเดือดๆนะครับ ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็คือ ไข่ของเรา หรือว่าที่เขาเรียกเมนู บำรุงสุขภาพหรือร่างกายเรานี่แหละเนาะครับ นี่นะครับไข่ นะครับ นี่ไข่ของเรา เอาลงไปเลยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ หรือใครที่ยังทำไข่ลวกไม่เป็นนะครับ เอาง่ายๆเลย เขาเรียกเมนูไข่ลวกนี่ครับ เสร็จปุ๊บรอไว้นะครับ บางท่านยังไม่เข้าใจวิธีการทำ นะครับ บางท่านยังไม่ทันเข้าใจวิธีการทำนะครับ แล้วก็ เอาลงต้มน้ำเดือดๆแล้วเอาลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้แบบนี้ นะครับ ปิดฝาไว้นะครับ ประมาณสัก อยู่ที่คนชอบนะ บางคนก็ชอบวิตามินก็คือ สุกพอประมาณ พอดีไข่เหลืองไม่เป็นก้อนนะครับเนาะ พอดีไข่เหลืองไม่เป็นก้อนมากนะครับนะ พอเราปิดฝาเสร็จเราก็นั่งรอกันเอาประมาณสัก5 นาทีนะครับ5 นาทีนี่ไข่จะออกมาสวย 5-6 นาทีครับ ถ้าเราจะเอาสุกมากก็ประมาณสัก10 นาทีนะครับสุกไข่เหลืองเริ่มจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวก็มารอกันครับรอกันรอดูไข่ลวกกัน ระหว่างรอเราก็มาทำเมนูเพิ่มเติมอีกครับนะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเราทำเมนูอะไร ไข่อะไร ไข่เจียวชะอมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามารอไข่ลวกกัน เรามารอไข่ลวกกันก่อนนะครับ มาแล้วครับผม5 นาที6 นาทีไวเหมือนโกหกครับมาอีกแล้ว นะครับย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยด้วยครับเพราะมันอยู่ในบ้านนะ นี่อันนี้ก็คือไข่ ที่เราลวกนะครับเนาะไข่ลวกที่เรา ลวกนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับนะนี่แล้วแต่คนชอบเนี่ย เทคนิคการ ลวกไข่ดูครับว่ามันจะออกมาเป็น หน้าตาประมาณไหน นี่ นี่ครับ สวยงามครับสวยงามเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือลวกประมาณ5-6 นาทีนะครับ5-6 นาที มันเป็นไข่วิตามินนะครับเราจะได้วิตามินของไข่ 100% นะครับแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ครับ อันนี้คือ 5 นาที ถ้า 10 นาทีขึ้นไปนี่คือไข่จะสุกกว่านี้นะครับ ไข่จะสุกเลยนะครับ นะครับ ดูว่าเครื่องปรุงใส่อะไรบ้างนะครับเนาะ นี่ครับ เครื่องปรุงของเราพร้อมครับ ซอสนะครับ แล้วก็พริกไทย ใส่ลงไปที่ชอบนะ ชอบหอมๆ เผ็ดๆ ก็ใส่ลงไปนะครับ ชอบหอมๆ เผ็ดๆ ใส่ลงไปนะครับ นี่ ซอสครับ ใส่ลงไป อย่าใส่รสจัด เดี๋ยวมันจะไม่ได้ความกลมกล่อมของไข่นะครับ ความกลมกล่อมของไข่ มันจะหอมเด้อ มันไม่คาวอย่างที่เราคิดนะครับเด้อ มันจะหอม กินทุกเช้า สำหรับคนที่ขาดโปรตีน ขาดสารอาหาร คือได้สองฟอง สองใบนี่นะ สองฟองนี่ เท่ากับได้ข้าวมื้อหนึ่งเลยครับ ไม่ธรรมดานะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ครับผม ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับ เมนูไข่ลวก ต้มน้ำเดือดๆ เดือดเสร็จปุ๊บ ปิดแก๊ส เอาไข่ลงไปในหม้อนะครับ อยากได้ประมาณนี้ 5 นาที 5 ถึง 10 นาที อย่าเกินนะครับ แค่นี้นะครับผม ฝากไว้ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เมนูไข่ลวกครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ